สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราเข้าสู่วันที่17ของเทศกาลเข้าสู่ธรรมหรือเลนต์ วันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่4มีนาคมนะครับหัวข้อในวันนี้คืออดอาหารเพื่อก้าวพ้นความทุกข์ยากอดอาหารเพื่อก้าวพ้นความทุกข์ยากพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในพระธรรมดาเนียลบทที่9ข้อ20ถึงข้อ27ดาเนียลบทที่9ข้อ20ถึงข้อ27โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังพูดอธิษฐานสารภาพบาปของข้าพเจ้า และบาปของอิสราเอลประชากรของข้าพเจ้า และเสนอคำวิงวอนต่อพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้าเพื่อภูเขาบริสุทธิ์ของพระองค์ ขณะเมื่อข้าพเจ้ากล่าวคำอธิษฐาน ชายที่ชื่อกาเบรียลซึ่งข้าพเจ้าได้เห็นในนิมิตครั้งแรกนั้น ได้บินอย่างเร็วมาใกล้ข้าพเจ้า ในเวลาถวายเครื่องบูชาตอนเย็น ท่านได้กล่าวอธิบายแก่ข้าพเจ้าว่าโอ้ดาเนียลเอ๋ยข้าพเจ้าออกมาณบัดนี้เพื่อจะให้ความกระจ่างและความเข้าใจแก่ท่าน เมื่อท่านได้เริ่มวิงวอน คำตอบก็ปรากฏขึ้นทันที ข้าพเจ้าจึงมาบอกให้ท่านทราบ เพราะท่านเป็นผู้ที่ทรงรักมาก เพราะฉะนั้นจงพิจารณาคำตอบและเข้าใจนิมิตนั้น มี70สัปดาห์แห่งปีกำหนดไว้ สำหรับชนชาติของท่านและนครบริสุทธิ์ของท่าน เพื่อให้ยุติการละเมิดให้บาปจบสิ้นและให้ลบมลทินเพื่อนำความชอบธรรมนิรันดร์เข้ามาเพื่อประทับตราทั้งนิมิตและคำของผู้เผยพระวจนะไว้ และเพื่อจะเจิมอภิสุทธิสถาน เพราะฉะนั้นจงสังเกตและเข้าใจว่า นับตั้งแต่การที่ถ้อยคำนั้นออกไป ให้สร้างกรุงเยรูซาเล็มขึ้นใหม่ จนถึงสมัยประมุขผู้ถูกเจิมไว้ <coughs> ก็เป็นเวลา7สัปดาห์ และเยรูซาเล็มจะถูกสร้างขึ้นพร้อมด้วยคูและลานเมืองเป็นเวลา62สัปดาห์ แต่จะเกิดขึ้นในช่วงเวลายากลำบาก หลังจาก62สัปดาห์แล้ว ท่านผู้ถูกเจิมจะต้องถูกตัดออกและจะไม่มีอะไรเหลือและคนของประมุขผู้ที่จะมานั้น จะทำลายเมืองและสถานนมัสการแต่ที่สุดปลายของมันจะ มาถึงอย่างน้ำท่วม จนกระทั่งในที่สุดจะมีสงคราม การร้างเปล่าจะถูกกำหนดไว้แล้ว ท่านจะทำพันธสัญญาอย่างมั่นคงกับคนเป็นอันมากอยู่1สัปดาห์ ท่านจะทำให้การถวายสัตวบูชาและเครื่องบูชาอื่นๆหยุดไปครึ่งสัปดาห์ สิ่งน่าสะอิดสะเอียนที่ทำให้ร้างเปล่าตั้งอยู่บนหัวมุมของแท่นบูชา จนความอวสานที่ได้กำหนดไว้จะถูกเทลงเหนือผู้ที่ทำให้เกิดวิบัตินั้น แท้จริงแล้วพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นพระคัมภีร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ถามว่าทำไมถึงโด่งดังครับเพราะเกี่ยวข้องกับคำพยากรณ์ ของชนชาติอิสราเอลตั้งแต่ต้นจนจบในวันนี้จะไม่ได้อธิบายในรายละเอียด แต่จะพูดถึงเรื่องของการก้าวพ้นความทุกข์ยากลำบาก ขณะที่ดาเนียลอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้านั้น ท่านสารภาพบาปเพื่อคนอิสราเอลที่ต้องถูกจับมาเป็นเชลย ก็คือบรรดาเพื่อนเชลยในหมู่ที่ท่านเองนั้นได้เดินทางมาจากเยรูซาเล็มหลังจากที่เยรูซาเล็มแตก ในขณะที่ท่านอธิษฐานคร่ำครวญพระเจ้าได้ส่งทูตสวรรค์กาเบรียลมาปรากฏกับท่าน ในนิมิต เพื่อที่จะนำปัญญาที่มาจากพระเจ้าและความเข้าใจมาให้กับดาเนียล เพื่อให้ท่านเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและเห็นภาพทั้งหมดครับภาพทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบดาเนียลนั้นถือว่าเป็นคนที่พระเจ้าโปรดปรานมากเพราะว่าท่านเองนั้นได้รับการเปิดเผยสำแดงจากพระเจ้าตั้งแต่ต้นจนจบทำให้เกิดความเข้าใจ และเป็นการทำสิ่งต่างๆ ต่อไปด้วยความเข้าใจ ด้วยปัญญาที่มาจากเบื้องบนพี่น้องครับเสียงต่างๆที่เข้ามาในชีวิตของเรานั้นมีเสียงมากมายครับ แต่เราสามารถจับคลื่นของพระเจ้าได้หรือไม่ เราสามารถที่จะรู้ว่าเสียงที่มาจากพระเจ้าจากการอ่านพระคัมภีร์จากความเข้าใจทุกอย่างจากการคิดสติปัญญาที่พระเจ้าประทานให้นั้นเราจะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างไงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคของดาเนียลนั้นเป็นการเปิดเผยโดยตรงจากพระเจ้า ในวันนี้เราทั้งหลายมีพระคัมภีร์ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในสถานการณ์ทุกวันนี้นั้น ทำให้เราทั้งหลายรู้ว่าการเสด็จมาครั้งที่สองของพระเยซูคริสต์ พระเมสสิยาพระผู้ช่วยรอดของเราทั้งหลายเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์กำลังจะเสด็จมาแล้วและหมายสำคัญการอัศจรรย์ต่างๆจะเกิดขึ้น ตลอดจนมีสิ่งบอกเหตุ หรือเรียกว่าลางบอกเหตุที่ทำให้เรามั่นใจว่าเราอยู่ในยุคสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆนี่คือความรู้ความเข้าใจ สติปัญญา ที่พระเจ้าประทานให้กับเราในสมัยนี้ พี่น้องครับเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าด้วยการอดอาหารอธิษฐานอ่านพระวจนะของพระเจ้านมัสการพระองค์ เราจะเกิดปัญญาและความเข้าใจอย่างถ่องแท้ไม่ใช่แค่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไรแต่เป็นการกระทำสิ่งต่างๆด้วยความเข้าใจและด้วยปัญญาที่มาจากเบื้องบนจริงๆครับ ดาเนียลอธิษฐานอดอาหารในขณะที่ท่านร้องทูลขอการอภัยโทษจากพระเจ้าเพื่อคนอื่นครับเพื่อชนชาติของท่าน และพระเจ้าส่งกำลังใจ พระเจ้าส่งกาเบรียลพระเจ้าส่งความเข้าใจพระเจ้าส่งสิ่งอัศจรรย์การเปิดเผยตีความนิมิตนั้นเพื่อให้ท่านได้คลายจากความทุกข์ความเหนื่อยล้าความห่วงใยที่ท่านมีต่อประชากรของพระเจ้าเพื่อนร่วมเชลยเพื่อนร่วมชาติ พี่น้องครับในชีวิตของเรานั้นเราเคยอยู่ในสถานการณ์ที่มืดแปดด้านหรือเปล่า มองไปทางไหนก็มองไม่เห็นความเป็นไปได้ที่จะมีทางออกมีทางแก้ไข เราเคยรู้สึกเหมือนตกอยู่ในหลุมพรางของชีวิตหรือเปล่า เราอาจจะมีนิสัยบางอย่างที่ไม่พึงประสงค์ที่เราแก้ไม่ได้ อาจจะมีสิ่งเสพติดหรืออะไรบางอย่างที่ ทำให้เรา ใช้เวลากับมันอย่างไม่สมควรไม่ว่าจะเป็น มือถือไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตเกมหรืออะไรก็ตามที่ยึดเวลาของเราไว้ ยึดเวลาของเราไว้จากพระเจ้า พี่น้องครับให้เรากลับใจใหม่ หากอยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ ขอให้ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราจะอดอาหารสู้อธิษฐานแล้วใช้การนมัสการและฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเพื่อที่จะได้มาซึ่งปัญญาความเข้าใจจากพระเจ้า ที่จะสามารถชนะสถานการณ์ต่างๆเหล่านี้ได้ และขอพระเจ้าจะส่งความช่วยเหลือให้เราก้าวพ้นจากอุปสรรคและความทุกข์ยาก ประเด็นต่างๆที่ เกาะกินชีวิตของเราทำลายชีวิตของเราแย่งเวลาที่พระเจ้าประทานให้กับเราไป พี่น้องครับชีวิตของดาวิด ทรงชนะ ฟิลิสเตีย และพระองค์ตรัสว่า พระเจ้าทรงทะลวงข้าศึกของข้าพเจ้าดังกระแสน้ำที่พุ่งใส่ ปรากฏอยู่ในพระธรรม2ซามูเอลบทที่5ข้อ20นะครับพระเจ้าทรงทะลวงข้าศึกของข้าพเจ้าดังกระแสน้ำที่พุ่งใส่ นั่นคือชัยชนะที่พระเจ้า ช่วยเราเมื่อเราอยู่ฝ่ายพระองค์เมื่อเราพึ่งพาพระองค์เมื่อเราแสวงหาพระองค์เพื่อเราจะก้าวพ้นจากความทุกข์ยากลำบากนี้ ไม่ว่าชีวิตของเราในเวลานี้จะติดขัดในเรื่องอะไรมีปัญหาอุปสรรคในเรื่องอะไรขอพระเจ้าช่วยเราให้เราสามารถทะลุผ่านปัญหาเหล่านี้ได้ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะทะลวงข้าศึกนี้ได้ขอพระเจ้าประทานให้พวกเรามีสายตาที่มีปัญญามีหัวใจที่มีความซาบซึ้งมีความเข้าใจเพื่อเราจะมองเห็นความเป็นไปได้ในทุกๆสถานการณ์เพื่อเราจะมีทางออกในทุกๆเรื่องราวที่เกิดขึ้น ความเชื่อศรัทธาของคนในพระคัมภีร์มากมายครับที่ผ่านการช่วยกู้จากพระเจ้าความเชื่อนี่เองทำให้เขาเดินไปอย่างมีความหวัง ความเชื่อนี่เองทำให้พระเจ้าช่วยเขาในการที่จะเดินไปกับพระองค์ ความเชื่อนี่เองทำให้เราทั้งหลายสามารถที่จะมอบปัญหาของเราไว้กับพระเจ้าได้แม้ว่าปัญหาบางอย่างนั้นพระเจ้าอาจจะไม่ได้แก้ตาม ที่เราต้องการด้วยวิธีที่เราต้องการแต่พระเจ้ามีวิธีของพระองค์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ในวันนี้ที่ข้าพเจ้าหลายได้มีโอกาส ในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าในการเรียนรู้ผ่านชีวิตของดาเนียล ผ่านชีวิตของดาวิด ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าพเจ้าหลายที่จะอดอาหารอธิษฐานวิงวอน นมัสการพระองค์เพื่อก้าวพ้นจากความทุกข์ยากลำบากเพื่อให้พระสติปัญญาที่มาจากเบื้องบนนั้น พระองค์จะทรงส่ง ด้วยความ รักของพระองค์ด้วยความห่วงใยของพระองค์มาถึงชีวิตของพวกข้าพงหลายเพื่อจะมีความเข้าใจ ไม่เพียงแต่รู้ข้าพงหลายจะซาบซึ้งและขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพระคุณความรักของพระองค์ ใน พระประสงค์ของพระองค์ที่มีต่อชีวิตของเราทั้งหลายแต่ละคนขอการทรงนำของพระองค์มาถึงข้าพงศ์ทั้งหลาย ขอหลายสิ่งหลายอย่างที่กำลังเป็นอุปสรรคปัญหาติดขัดอยู่ เป็นส่วนที่เราทั้งหลายไม่ชอบ และแก้ไขไม่ได้ เราต้องการความช่วยเหลือจากพระองค์เพื่อที่จะสามารถมีฤทธิ์อำนาจมีพลังในการก้าวพ้นปัญหานั้นไปได้ ขอขอบพระคุณพระองค์ขอมอบพี่น้องของข้าพระองค์ให้อยู่ในความรักพระคุณและเมตตาของพระองค์ด้วย กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทีละก้าวหนึ่ง วันละนิดหนึ่ง แม้วันนี้ยังไม่ถึง ปลายทางที่หวังไว้ อาจยังมืดมน จนไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะพบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ ให้ลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ บางครั้งหัวใจ หวั่นไหวเหลือเกิน เส้นทางที่เดินอยู่นั้น จะผ่านไปยังไง หลายครั้งที่กลัว และไม่มั่นใจ จากจุดนี้จะ พบอะไร จะสุขทุกข์ร้ายดีสักเท่าไร แต่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆแค่อยากจะขอ คอยลูกเดินตามเรื่อยไป จ้องมองรักที่ยิ่งใหญ่ โดยไม่หวั่นไหวไปกับอะไร ข้างทางและอยากจะขอ ให้ชีวิตลูกวันต่อวัน ก้าวเดินติดตามพระองค์ผู้เดียวเท่านั้น อย่างวางใจเชื่อฟัง จริงๆ